มันเดี๋ยวมัน เน็ตรอดใต้มันเนี่ยท่านหรอก กูกี่เกี้ยมานั่นก็ คือพอท่านเกิดนั่นมาน้ำเกิดตายมันก็เกิดบ่
นี่ยา ยา แม่ผัว แสนจะขยันขยันคักบ่อยู่ซื่อๆปุ่น จะว่าสันหลังซี่ฟ้ากองดองแล้วก็บ่อยู่ซื่อๆยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังเฮ็ดให้ลูกให้หลานอยู่ ผู้ใดสิมียาดีปานข่อยวะ <laughs> ควายน้อย ดี เมื่อไหร่จะปล่อยสักทีว่าจะหิวแล้ว แล่นพาเขาเขาหาวดงดง ปล่อยหัวมัน <laughs> เบิ่ง <laughs> ผู้ใดกายมาก็เหลียวแหนมผู้ใดกายเขาก็เหลียวแหนม <laughs> สิปล่อยย้ำใดเนาะสิปล่อยย้ำใดเนาะ
เอากินซ้ำนี่กันเท่านั้นนะ
<laughs> ลงโทษ ลงโทษในการแล่นพาเขาขึ้นฟ้าขึ้นฝนห่าวฝนนะ แล่นพาเขาเขาอ่ะ ควายหน่อยมันกำลังเป็นบ่าว บ่าวหน่อย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชัน มื้อนี้เฮาบ่ได้ขึ้นโคกขึ้นป่าแต่ว่าเฮามาหาเลาะป่าเขามาหาชมบรรยากาศน้ำไฮ่น้ำนาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ สิพามานาทงเกษตรสมบูรณ์ นาทงนี้มันที่ตั้งอยู่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จ้า อันนี้ข้าวเหนียวพันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนาปัง พันข้าวเหนียวนาปัง ทงนี้ก็อยู่ทงเกษตรนะจ๊ะเนี่ย เขาทุ่งเกษตร พันธุ์ข้าวเหนียวนาปัง แต่บ่รู้ว่าซื้อกอขอแต่กอขอยี่สิบสองหรือกอขอ เท่าใด เดี๋ยวต้องไปเบิ่งอยู่ข้างถุง <laughs> ปลูกหรือลืมพันธุ์ <laughs> ก็สิมา เลี้ยงควายหน่อย อยู่สองโต ตัดหญ้ามาให้ อยู่สองหอบ พากันกินแซ่บหลายตุ้ยตุ้ยตุ้ย ยำเป็นตาแซ่บแท้สัวกินน้ำแน่ ดื้อหลาย ฝนตกห่าวหลายสัญญาว่า แล่นพาเขาเขา <laughs> ถือปล่อยหิวซะ นาทงนี่คือนาทงเกษตรเฮาเนาะจ้ะ อ่านาเฮ็ดรอบนี้คือรอบที่สามแล้วจ้ะเพราะว่าเฮาตั้งแต่ต้นปีนี้ เฮาสิเฮ็ดนาผิดประเภท เพราะว่านาทงนี่นี่มันสิเป็นนาดำตลอดจ้ะนี่ นี่ที่ดำไว้ นี่ที่ดำไว้นี่สิได้ผล แต่ สามไร่นี่อ๋อหรือสี่ไร่นี่ เฮาคิดว่าเฮาสิหว่านเอา เพราะว่าเฮาบ่อยากเมื่อยเนาะค่ะว่าสิหว่านเอา นี่แหละเพิ่นว่า อันเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก็ล่ะ สำบายได้ยากลำบากมันสิได้ดี ย้อนอยากสบายเนาะจ้ะเฮาต้องเฮ็ดนามาสามรอบรอบนี้รอบที่สามค่ะ เพราะว่ารอบแรกที่เป็นเขาโค้งแบบหว่านแล้วก็ศพแรงเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเกิดแล้วมันก็บ่มีผลมาห้อยหายให้มัน ก็เลยเกิดบ่ได้ มารอบที่สอง เฮาบ่ได้คัดพันธุ์เขาค่ะเอาเขาอยู่ในเล้า เอาเขาในเล้ามาหว่าน แล้ววันนี้มันก็เลยบ่เกิดจ้ะเพราะว่าเกิดมันก็สิมีแต่เกิดก็ลงมาลองต้องแต่งมันบ่เป็นที่พอใจของเขาเขาก็เลยต้องมาเฮ็ดใหม่ มาลุ้นกันว่าข้าวหอมปทุมที่เฮาสิใส่ สิเป็นข้าวนาปังเนาะจ้ะสิใส่ข้าวหอมปทุม มาลุ้นกันว่ารอบที่สามนี่เฮาสิเฮ็ดได้ผลบ่ <laughs> อันนี้อันนี้ก็พ่อใหญ่คมเราไถอยู่ พ่อใหญ่คมเราไถอยู่ พอน้องทิก ไอ้เฮาสิมาหว่านข้าวหอมปทุมกันมื้อนี้จ้ะติดตามกันไปยาวๆจ้ะจะมีคลิปให้เบิ่งอยู่ว่า ขั้นตอนการหว่านขั้นตอนการดูแลแล้วก็ไปฮอดขั้นตอนการเกี่ยวพุ่นแล้วเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ เฮาก็ใส่วิกฤตมาเป็นโอกาส มาหาจับปูจับหอย ในทุ่งนาก่อนค่ะ นี่ นี่คือปู ปูกับหอยที่เขาจับมาได้น้อยนึงนะจ๊ะ มาสิพาไปจับปูจับปลาเด้อจ้าบัดนี้จับปูเด้อแต่ปลาฉีกขาดก็สิบ่มีดอกคือสิลงไปนะในธงที่เขาดำไว้แล้วจ้า อ่ะติดตามกันไปยาวๆแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่มันหยัง นี่ตัวหนึ่ง โอ้ น่ะ เต็มหนึ่ง ทีนี้ตัวบักโครงบักโครงบักโครงนะจ๊ะ อุ้ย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  นี่ อยู่นี่ อะ นี่ไอ้โครง กินตำบักกอเว้นนะจ๊ะเนาะ นี่นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหอยนาแท้ๆเด้อจ้ะบ่แม่นหอยเชอรี่ หอยนา หอยนาแท้ๆ นี่ค่ะปูกันแท้เกนะ นี่ตัวหนึ่ง หอยนา สิกวาดไปเรื่อยๆ ตัวหนึ่ง หอยนาจ้ะ ซื้อมือนี่หากินยากแล้วบอกหอยนาบ้านเขา สอง งมอีกก่อน เอ้ย เออได้ไอ้โครงจ้า อืม ไอ้โครงกับหอยนาอยู่น้ำกัน นั่น ตัวน้อยปดเบา นี่ก็ตัวน้อยโพด สังเกตเห็นกระปูแดน ได้เป็นตัวบ่เอ้า นี่ อืม ตัวน้อยบ่ เอออยู่ไหนนี่ไงตัวหนึ่งเออ อืม ตัวน้อยบ่เอา อืม จ้ะ อีกแล้วอีกแล้ว เออ อ่า นี่เลียนแตกทึกๆน้ำมันเลิกมึงเอาบ่ได้ น้ำมันบ่ มีแต่ตัวน้อยๆ เออเออ ไอ้โครงไอ้โครงมึงจะไปไหนนี่ นี่ ออกม่วงเลยตัวนึง ตัวนึง นี่ พามพาม นี่ นี่ โอ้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 อย่ากัดอย่ากัด ตัวนี้ โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นคู่ นี่สองตัว ไปแล้วเออเออจับปูสองมือเออ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เนาะสรุปผลงาน นี่ก็คือปูที่เฮาจับมา เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส มาทงไฮ่ทงนาเฮาก็มีกับข้าวกิน นี่ โอ้ กบเฒ่า พี่น้องเอ้ยกบเฒ่า กบเฒ่าติด เบ็ดพะเยคม นี่ก็คือกบเฒ่า กบเฒ่าติดเบ็ด พะเยคมตัวบางใหญ่ มองปาดมันก็ได้แค่ตัวเดียวนึง <laughs> ตัวใหญ่ครับ <laughs> เป็นเหยื่อปูท่าน ใส่เบ็ดไว้ ก่อนที่ลงไปไถนา ตอนนี้เขาก็จะได้กลับบ้านกันแล้วเด้อจ้าบัดนี้นะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าช่องน้อยๆของเลาะป่ากับราชัน มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอให้เงินไหลมากองทองไหลมาเกย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ